สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง P-Tech Official นะครับ วันนี้เราจะมาดูงานรีวิวนะครับ งาน built-in ของทีมงานพลังมดเขียวนะครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับ จากที่เห็นต้นคลิปไปบ้างแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าตู้ลอยนะครับ เป็นงาน built-in เอ่อเป็นงาน built-in ครัวนะครับผม ก็จะมีลักษณะสวยงามแบบนี้นะครับผม ใครที่ชอบนะครับ ทักแชทได้เลยนะครับ อันนี้เป็นงานเมลามีนครับผม เป็นงานตู้บานเปิดครับ ถัดมาก็จะเป็นงานตู้นะครับ เป็นตู้โชว์นะครับ เล่นไฟนะครับผม ก็จะเป็นช่องสวยงามแบบนี้นะครับ ก็เป็นบานเปิดนะครับผม ก็สามารถวางของนะครับ หรือว่าใส่ของได้ ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นงานตู้โชว์ เป็นหน้าบานทึบนะครับผม ข้างล่างก็จะเล่นไฟนะครับ ส่วนที่เรามองเห็นช่องๆนั้นก็คือสามารถนั่งได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นงานซุ้มโค้งนะครับ เป็นงานหัวเตียงสวยๆนะครับ เล่นไฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามารถมองเห็นวิวได้นะครับ อันนี้คือเป็นการตกแต่งห้องนอนนะครับ อันนี้ถัดมานะครับก็จะเป็นตู้โชว์วางทีวีนะครับผม ก็จะเป็นหน้าบานเฟรมจาก พี ที เอฟ นะครับ ตู้โชว์ข้างๆสองตู้นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ผนังก็จะเป็นงานหินนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เป็นงานหินจริงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นงานตู้นะครับ เป็น feel ประมาณแบบโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ สวยงามนะครับ งานโค้งงานอะไรนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม ไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนครับ ส่วนใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานนะครับ คอยตอบนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน สนใจแบบไหนนะครับ ทักได้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผมถัดเข้ามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ข้างในก็จะเป็นงานวิวห้องนอนอีกเหมือนกันนะครับ เข้ามาเราก็จะเจอตู้บานทึบนะครับ แล้วก็จะมีชั้นเล่นไฟแบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับ ข้างในก็ใส่เสื้อผ้านะครับผม ถัดมาก็จะเป็นงานกรุผนังหัวเตียงเล่นไฟนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็แปลกใหม่มากๆนะครับผม สำหรับทีมงานเรานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับผม ข้างบนก็สามารถวางของใส่ของได้ด้วยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ย้ำนะครับว่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย